สวัสดีค่ะ เด็กๆม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูจอยนะคะ วันนี้ครูจอยนะคะ ก็มีเรื่องอยากจะถามเด็กๆว่า ถ้าเกิดว่าเด็กๆอ่ะอยากเห็นของที่มันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อ่ะนึกไม่ออก อย่างเช่นนะคะ แบคทีเรีย อย่างเงี้ยเราจะสามารถมองเห็นได้ยังไง หรืออย่างเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาวเราอะค่ะ เม็ดเลือดแดงที่อยู่ในเลือดเราเนี่ย เราจะเห็นได้ยังไงดีนะ เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะทำให้เห็นได้เนาะ วันนี้ครูจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่มีขนาดเล็กๆเนี่ยให้เห็นได้ด้วยตาของเราเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของกล้องจุลทรรศน์กันค่ะ มาแล้วค่ะกับเจ้ากล้องจุลทรรศน์อันนี้นะคะ เด็กๆคะกล้องจุลทรรศน์อันนี้เนี่ยเป็นกล้องจุลทรรศน์ ที่เอาไว้ใช้ในการส่องดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ หรือของที่มีขนาดเล็กๆกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องกล้องจุลทรรศน์กันเนาะวันนี้นะคะ ว่ามันทำหน้าที่อะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มันมีการใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวถ้าวันไหนเด็กๆกลับมาที่โรงเรียนแล้วนะคะครูจะให้เด็กๆเนี่ย ได้สัมผัสนะคะ แล้วก็ได้ใช้ได้จับได้ต้องมันจริง ๆ ด้วยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ผ่านหน้าจอกันไปก่อนเนาะเรามาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้ชนิดของกล้องจุลทรรศน์กันก่อน กล้องจุลทรรศน์เนี่ยมีหลายชนิดนะเด็กๆ ไม่ได้มีแบบนี้หน้าตาอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ มันกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมีแบบทั้งที่ ใช้แสงจากธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้แสงไฟแบบนี้แบบที่ของครูจอยเอามาให้ดูอันนี้นะคะ ก็จะใช้แสงไฟแบบนี้นะอันนี้คือกล้องจุลทรรศน์หรือกล้องจุลทรรศน์ที่ยิ่งใหญ่อีก ก็คือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนที่สามารถมองเห็นอย่างเช่นเชื้อไวรัสโควิด นะคะของเราโคโรนาของเราเนี่ยนะคะ อันเนี้ยกล้องธรรมดาแบบนี้มองไม่เห็นนะคะ ต้องเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเท่านั้นนะมาเลยค่ะ มาเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าว่าส่วนประกอบของมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็คลิปจะได้ไม่ยาวมากด้วยนะคะ องค์ประกอบของกล้องอย่างแรกเลยขออนุญาตยืนเนาะเด็กๆเนาะองค์ประกอบของกล้องนะคะ ก็จะมีลำแขนของกล้องทำหน้าที่เป็นลำแขนแล้วก็มีฐานเนาะแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยก็คือไฟค่ะ ไฟอันนี้นะคะ เวลานั้นก็จะมีปลั๊กเอาไว้เสียบนะอันนี้เราก็ใช้ไฟฟ้านะคะ ข้างในก็จะเป็นหลอดไฟเนาะ องค์ประกอบอันต่อมาก็คือสำคัญที่สุดของกล้องเลยก็คือเลนส์นะคะ เลนส์ของกล้องจุลทรรศน์จะมี 2 ชนิดนะคะ ก็คือ มีอยู่ 2 ที่ไม่ใช่ 2 ชนิดนะ มีอยู่ 2 ที่นะคะ ก็คือเลนส์ใกล้ตากับเลนส์ใกล้วัตถุ ตัวนี้เราเอาตามองที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียกว่าเลนส์ใกล้ตา ส่วนบริเวณนี้เราเรียกว่าเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ ตรงบริเวณเลนส์ใกล้ตาจะสามารถถอดเก็บได้แบบนี้ เวลาเราจับนะคะ เราจะไม่จับตัวเลนส์ที่อยู่ข้างในตรงนี้ไม่ให้เกิดรอยนิ้วมือนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีตัวเลขจะไปให้ดูใกล้ๆเนาะกลับหัวหรือเปล่าไม่รู้กลับด้านหรือเปล่า 16x เห็นไหมคะคำว่า x หมายถึงจำนวนเท่านะคะ หมายถึงจำนวนเท่าของมัน ก็คือกำลังขยาย 16 เท่าตรงบริเวณตาของเราตรงนี้ ต่อมาค่ะ เด็กๆก็จะไปดูตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้จะมี 3 หัวเป็นเลนส์3หัวหมุนได้ เวลาเราหมุนให้จับตรงบริเวณจานตรงนี้หมุนนะคะ อย่าไปสัมผัสที่ตัวเลนส์ตัวนี้ เพราะว่าจะมือเราเนี่ยมันมีเหงื่อ มันมีความเค็ม มันจะทำให้ขึ้นสนิมได้นะคะ ให้ระมัดระวังด้วย เวลาเราหมุนนะคะ มันจะดังกึกนะคะกึก เวลาเราเริ่มต้นทุกครั้งให้ไปที่กำลังขยายต่ำสุด รู้ได้ยังไงว่ามันกำลังขยายต่ำสุด มันจะเป็นอันที่สั้นที่สุดค่ะ ซึ่งตัวเลนส์เนี่ยนะคะครูจะถอดให้ดู ตัวเลนส์เนี่ยนะคะเด็กๆ จะมีตัวเลขบอก เห็นไหมคะ เหมือนกับเลนส์ใกล้ตาเมื่อกี้เลย ตัวเลขตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้เขียนว่า 4 เวลาเราอยากรู้ว่ามันมีกำลังขยายเท่าไหร่ที่ตอนนี้เรากำลังดูอยู่ก็คือให้เด็กๆเอา 4 ไปคูณกับ 16 เพราะว่าเลนส์ใกล้ตาเราเป็น 16 ใช่ไหมคะนะตัวเลนส์ตัวนี้ก็คือ 4 คูณกันก็จะเป็นกำลังขยายจำนวนเท่าของขนาดนั้นนะอันนี้ก็จะหมุนกลับเข้าไปนะคะ โดยปกติเราจะไม่ถอดนะ ต่อไปนะคะทีนี้ตรงเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยก็จะมีหัวที่มีกำลังขยายเนี่ยหลายขนาดเลยนะคะ โดยเวลาเราเริ่มใช้เนี่ยเราจะเริ่มที่กำลังขยายต่ำสุดก่อน แล้วเราก็จะขยับเป็นกำลังขยายที่มีกำลังขยายสูงยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะ คราวนี้เรามาดูตำแหน่งตัวต่อไปก็คือนี่ค่ะแท่นรองนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวฐานรอง แล้วก็ตรงบริเวณฐานรองนะเด็กๆก็จะมีตัวหนีบแบบนี้นะคะ มีตัวหนีบนะคะ ซึ่งตัวหนีบตรงนี้นะคะก็จะทำหน้าที่ในการหนีบแผ่นสไลด์นะมันก็จะง้างออกมาได้อย่างนี้นะคะง้างออกมาได้แล้วก็เอาแผ่นสไลด์วางลงไปให้ตรงกับบริเวณที่เป็นรูรับแสงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดกลับลงมา โดยเราจะมีปุ่มที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ ซึ่งเราสามารถควบคุมได้นะคะ เมื่อเราวางตำแหน่งของสิ่งที่เราอยากจะดูเนี่ยให้มันอยู่ตรงบริเวณรูรับแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูส่วนประกอบอันล่างก็คือมันจะมีตรงนี้นะคะ เป็นแท่นหมุนๆตรงนี้ อันนี้เอาไว้ปรับปริมาณของแสงหรือขนาดของแสง หรือตรงนี้ก็สามารถปรับขนาดแสงได้นะคะ จากนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ่มปรับภาพค่ะเด็กๆ ปุ่มปรับภาพอันนี้ก็จะมีปุ่มใหญ่ๆ2ปุ่มนะเด็กๆจะเห็นว่ามันมี2ข้างนะคะ มันจะเชื่อมถึงกันนั่นแหละหมุนข้างซ้ายข้างขวาก็จะถึงกันอยู่ดี ก็คือจะมีปุ่มใหญ่นะคะ ปุ่มใหญ่ปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มใหญ่ก็จะเป็นปุ่มปรับภาพหยาบ ส่วนปุ่มเล็กๆตรงนี้เป็นปุ่มปรับภาพละเอียด เวลาในการเริ่มต้นในการที่เราจะใช้กล้องจุลทรรศน์ทุกครั้งคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะ ก็คือเด็กๆจะต้อง หมุนให้ เลนส์เนี่ยกำลังขยายต่ำสุดเนี่ยมาอยู่ตรงกลางก่อน หลังจากนั้นนะคะให้เลื่อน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 ปุ่มปรับภาพหยาบให้แท่นที่วางสไลด์อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำที่สุดก่อน หลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็เอาตาส่อง เวลาเรามองเนี่ยให้ใช้สองพยายามใช้สองตาลืมแบบนี้เลยนะเด็กๆอย่าไปหยีตาข้างนึงอะไรเงี้ยแรกๆมันจะงงๆเหมือนเป็นภาพซ้อนแต่พอใช้ไปนานๆเราก็จะชินเองนะคะเวลาที่เรามองปุ๊บให้เราขยับก่อนว่ามันตรงหรือยังในสิ่งที่เราต้องการเมื่อมันตรงแล้วเรียบร้อยนะคะให้เราหมุนปุ่มปรับภาพหยาบก่อนหมุนขึ้นนะคะเด็กๆกล้องแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันบางรุ่นก็หมุนออกจากตัวบางรุ่นก็หมุนเข้าหาตัวเวลาหมุนครั้งแรกให้ลองขยับดูก่อนว่า ถ้าเข้าหาตัวเนี่ยมันเป็น มันขึ้นหรือมันลงนะคะให้ค่อยๆหมุนให้แท่นเนี่ยมันขึ้นนะ เราก็หมุนให้แท่นขึ้นมาเรื่อยๆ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 จนเราสามารถหาความโฟกัสที่เห็นภาพได้ เมื่อเราเห็นโฟกัสที่เห็นภาพเรียบร้อยแล้วเราอยากให้ภาพชัดขึ้นมาอีกให้หมุนปุ่มปรับภาพละเอียดก็คือปุ่มเล็กปุ่มละปุ่มนี้นะคะค่อยๆหมุนอันนี้ให้ค่อยๆนะคะเด็กๆให้ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆหมุนจนชัดขึ้น หลังจากเรามองชัดเรียบร้อยแล้วเราอยากจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกให้หมุนเลนส์ค่ะ หมุนเลนส์นะคะ ก็จะเป็นกำลังขยาย ที่มากยิ่งขึ้น ทีนี้ข้อห้ามเลยนะคะหลังจากที่เราหมุนเลนส์ที่มีกำลังขยายเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเด็กๆจะห้ามเลยนะคะอันนี้เป็นข้อห้ามโดยเด็ดขาดเลยคือห้ามหมุนปุ่มปรับภาพหยาบ เราจะสามารถปรับได้เฉพาะปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กๆจะสังเกตได้ว่า สไลด์กับเลนส์จะอยู่ใกล้กันมากเลยถ้าเด็กๆไปหมุนปุ่มปรับภาพหยาบปึ้งเดียวสไลด์ชนกับเลนส์แตก เลนส์แตกนี่กล้องใช้ไม่ได้แล้วนะคะหรือสไลด์แตกก็ใช้ไม่ได้แล้วเป็นอันตรายอีกนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีสติทุกครั้งนะลูกว่าถ้าเกิดว่าหมุนปุ่มปรับภาพหยาบและหมุนขอโทษค่ะถ้าเราใช้เลนส์ ที่มีกำลังขยายสูงขึ้นแล้วเราจะใช้ปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น ถ้าหลังจากนั้นนะคะเด็กๆอยากให้มันขยายขึ้นอีกนี่ค่ะ ละเอียดยิ่งขึ้นเด็กๆจะเห็นว่าคราวนี้มันอยู่ใกล้กันมากเลยระหว่างแผ่นสไลด์กับหัวกำลังขยายใหญ่ เพราะฉะนั้นให้หมุนปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้นนะจ๊ะเท่านั้นนะ หมุนเสร็จปั๊บดูเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่คุณครูขอย้ำนะคะการที่เด็กๆจะหมุนปุ่มปรับภาพ กำลังขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นได้เนี่ยเด็กๆจะต้องให้กำลังขยายต่ำสุดเนี่ยมันชัดที่สุดก่อน ถ้ากำลังขยายต่ำสุดไม่ชัด กำลังขยายอื่นๆก็จะไม่ชัดด้วย มันขึ้นอยู่กับกำลังขยายต่ำสุดก่อนนะคะปรับให้ชัดก่อนแล้วค่อยหมุนปุ่มปรับภาพ ที่มีกำลังขยายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น นะคะเอาละค่ะคราวนี้เราก็ดูชัดและเรียบร้อย กำลังขยายสูงสุดแล้วเห็นชัดเจนเรียบร้อยละเราอยากจะเก็บเราเลิกใช้ละวิธีการในการเก็บก็คือเด็กๆจะต้องหมุนปุ่มปรับภาพหมุนเลนขอโทษค่ะหมุนเลนเนี่ยให้มันกำลังขยายต่ำสุดมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นให้หมุนนะคะปุ่มปรับภาพหยาบให้แท่นของสไลด์ลงต่ำที่สุดแล้วค่อยดึงเอาแผ่นสไลด์ออก หลังจากนั้นปิดไฟ ดึงปลั๊กออก นะคะเวลาเราจะเก็บกล้องเข้ากล่องมันจะมีกล่องของมันเวลาถือให้เด็กๆถือแบบนี้ เอามือด้านหนึ่งรองมืออีกด้านหนึ่งจับที่แขนแบบนี้ไม่แกว่งไปเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะเพื่อป้องกันเลนส์เคลื่อนเนาะอันนี้คือข้อควรระวังนะคะมาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ เรามาทบทวนส่วนประกอบของมันค่ะลำแขนนะคะฐานก็เอาไว้วางใช่ไหมลูกเลนส์ใกล้ตาก็เอาไว้มองวัตถุโดยตรงตาอยู่ใกล้กับตาเลนส์ใกล้วัตถุนะคะก็จะเอาไว้ใช้สำหรับในการ รับแสงเพื่อให้เกิดภาพที่มาจากวัตถุนะคะแท่นวางสไลด์นะคะที่หนีบสไลด์นะคะปุ่มปรับแสงนี่ปุ่มปรับแสงนะคะปุ่มปรับภาพหยาบปุ่มปรับภาพละเอียดหลอดไฟ นะคะนี่คือองค์ประกอบของกล้องจุลทรรศน์กล้องจุลทรรศน์มีไว้ทำอะไรนะ มีไว้ ส่องดูสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆหรือสิ่งของที่มีขนาดเล็กๆนะคะที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่กล้องจุลทรรศน์ดูได้เด็กๆคะกล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะคะมีความสำคัญมากเลยทำให้เราสามารถเห็นเชื้อโรคทำให้เราสามารถเห็นอะไรที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้นะคะแล้วก็กล้องจุลทรรศน์มีหลากหลายรูปแบบนะคะเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างให้ฟังเอาละค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพอเข้าใจไหมคะกล้องจุลทรรศน์ของคุณครูเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนกันต่อว่าถ้าเราเอาสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย